วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมตามความหมายของพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คือสิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะ ซึ่งคำว่าวัฒนธรรมมีมาจากคำของภาษาบาลีนำมารวมกับภาษาสันสกฤต และสามารถกล่าวสรุปโดยรวมว่าวัฒนธรรมคือสิ่งที่มนุษย์หรือคนเราสร้างขึ้นมาเป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละสังคมตามการดำรงชีวิตที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญ ความมีระเบียบ รักใคร่ สามัคคีปรองดอง และความก้าวหน้าที่คนส่วนใหญ่เห็นเป็นสิ่งดี ถือเป็นแบบอย่างนำไปปฏิบัติรุ่นต่อรุ่น ดังนั้นวัฒนธรรมไทยก็คือสิ่งที่คนไทยสร้างขึ้นมาเป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละสังคมตามการดำรงชีวิตในภูมิภาคต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญ ความมีระเบียบ รักใคร่สามัคคีปรองดอง และความก้าวหน้าที่คนส่วนใหญ่เห็นเป็นสิ่งดี ถือเป็นแบบอย่างนำไปปฏิบัติรุ่นต่อรุ่นจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลาน ลักษณะของวัฒนธรรม หนึ่ง วัฒนธรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ Learn Behavior คือการถ่ายทอดผ่านการรับรู้และจดจำจากต้นแบบ เช่น การพูด การเขียน การแต่งกาย เป็นต้น สอง วัฒนธรรมวิถีชีวิต Way of Life คือสิ่งที่ถูกกำหนดขึ้นมาให้ผู้คนเรียนรู้ จดจำ สืบทอดต่อกันแบบรุ่นสู่รุ่น เช่น อาหารการกิน การปกครอง การงานต่างๆ เป็นต้น สาม วัฒนธรรมมรดกทางสังคม Social Heritage คือสิ่งที่ถ่ายทอดสืบสานต่อกัน ซึ่งเกิดจากการเรียนรู้จากที่เป็นอยู่ ช่วยให้สังคมสื่อสารเกิดความเข้าใจกัน เช่น ภาษาพูด ภาษาเขียน ศิลาจารึก เป็นต้น สี่ วัฒนธรรมเหนืออินทรีย์ The Super Organic คือสิ่งที่ไม่มั่นคง มีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงใหม่อยู่เสมอ เป็นวัฒนธรรมที่พามนุษย์ไปสู่ความสะดวกสบาย โดยไม่ทำลายวัฒนธรรมเดิมๆ และเป็นประโยชน์ต่อสังคม เช่น การสร้างถนน การประดิษฐ์สิ่งของ เป็นต้น องค์ประกอบของวัฒนธรรม วัฒนธรรมเป็นผลพวงของคนเราเข้าควบคุมธรรมชาติ พฤติกรรม ทำให้เกิดการจัดระเบียบทางความเชื่อ ศิลปกรรมต่างๆ ค่านิยม และทางสังคมมนุษย์ รวมไปถึงความทันสมัยวิทยาการใหม่ด้วย ดังนั้นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดรูปแบบต่างๆของวัฒนธรรมขึ้นมา มีด้วยกันสี่ส่วนคือ หนึ่ง องค์มติ คือความเข้าใจ ความคิดเห็น ความเชื่อ เช่น การที่เราเชื่อกฎแห่งกรรม เป็นต้น สอง องค์การ คือการจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นระเบียบ ระบบ มีการบริหารงานโดยบุคคลกลุ่มหนึ่ง เช่น สมาคม สโมสร เป็นต้น สาม องค์พิธีการ คือขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถูกยอมรับโดยทั่วกัน เช่น พิธีแต่งงาน พิธีตั้งศพ เป็นต้น สี่ องค์วัตถุ คือสิ่งต่างๆ หรือวัตถุที่เรามองเห็นและสัมผัสได้ โดยมาจากผลผลิตของมนุษย์หรือคนเราเอง เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ โรงเรียน อาคารบ้านเรือน ภาพวาด ภาพเขียน เป็นต้น ประเภทของวัฒนธรรม สามารถแบ่งได้เป็นสองแนวคิดคือ แนวคิดที่หนึ่งตามหลักสังคมวิทยา แนวคิดที่สองตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แนวคิดที่หนึ่งตามหลักสังคมวิทยาเป็นแนวคิดที่มีการยอมรับโดยทั่วกัน สามารถแบ่งได้สองประเภทตามลักษณะของสังคมได้แก่ วัฒนธรรมทางวัตถุเป็นรูปธรรมจับต้องสัมผัสได้ มีรูปร่างมองเห็นได้ เช่น อาหาร ยาสมุนไพร อาคารบ้านเรือน เป็นต้น วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุเป็นนามธรรม ไม่สามารถจับต้องสัมผัสได้ ไม่มีรูปร่างมองเห็นได้ เช่น ค่านิยม ความคิด ภาษา ความเชื่อ เป็นต้น แนวคิดที่สองตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สามารถแบ่งได้สี่ประเภท ได้แก่ คติธรรม เป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่นำมาปฏิบัติในสังคม เน้นไปที่คุณธรรม ศีลธรรม เนื่องจากเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตมนุษย์เรา เช่น ความประหยัด เสียสละ สามัคคี เป็นต้น สอง เนติธรรม เป็นหลักกฎเกณฑ์ทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี กฎหมาย เพื่อนำมาจัดความเป็นระเบียบให้กับสังคม สาม วัตถุธรรม เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำมาหากิน ดำรงชีวิต เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องนุ่งห่ม โบราณสถาน เป็นต้น และ สี่ สหธรรม เป็นการติดต่อ สร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นในสังคม ทั้งการรู้จักกาลเทศะ มีมารยาท คือสิ่งที่ทำให้คนเราอยู่บนสังคมเดียวกันอย่างมีความสุข เช่น การไปงานมงคล การโต้ตอบ การเคารพผู้อื่น เป็นต้น